อยากไปละ หนึ่งอยากไปละ เดี๋ยวแม่อาบน้ำก่อน เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ไปทางไหนก่อนขึ้นไปหมองกุกมวงทางหนาปูน อ่ะโอเคเรียบร้อย เดี๋ยวฉีดด้านบนเสร็จแล้วก็ต่อไปก็ฉีดด้านล่างครับ ไป มีฟันหน่อย ไปฉีดไม่เอากัน หมุนไปทั้งหมดเลยครับ นี่ดึงดึงดึง นี่ เดี๋ยวแม่ดื่มน้ำก่อน หนึ่ง อยากไปแล้ว ไป เลย ยังไม่ได้ใส่หมวกเลย ไปแล้วครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ช่วงสายๆครับ มาจากกลับจากตัดหญ้าแล้วก็ไป พาเจ้าผู้เดินครับ คิวของเจ้าหนึ่งจะเป็นคิวของช่วงสายๆครับ ช่วงฤดูฝนนี่ก็จะ เขียวขจีกันทุกที่เลยครับ ไปแล้ว ไปเดี๋ยวตามไป นี่ก็จะเป็นหน้าปางครับ เมื่อคืนฝนตกแล้วก็ไฟดับครับ ตอนเช้าก็ กว่าจะมาก็เกือบ4 ทุ่มแล้วครับ ไฟมาฝนก็มาด้วย เดี๋ยวไปใส่หมวกให้เจ้าหนึ่งกันครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเดินเล่นครับ แน่ เฮ้ยเจ๋ง ดี สวัสดีคุณแม่น้องหนึ่งนะครับ <laughs> ได้อยู่ ไปแล้ว โอ้ ใส่หมวกทรงพลังครับ <laughs> เดี๋ยวจัดรอบใหญ่ให้สักรอบหนึ่งครับ ดูวิธีกินหญ้าของไอ้เจ้าหนึ่งครับ คือ มันเอาปากคาบเลยครับ <laughs> แบบนี้เลย นี่ครับ เอาเพาะใส่หมวกมุดท้องแม่เหรอ เฮ้ย เออ ถ้าใส่หมวกแล้วเนี่ยต้องเดินนะครับ คืออันนี้ใส่แล้วอยู่นิ่งๆเขาจะมุดไปมุดมา เหมือนตัวก่อนครับ มุดขาด หมวกสีแดงเนาะ เอ้ย <laughs> ครับ ขอบคุณหมวกสวยๆจากคุณแม่จุ๋มนะครับ <laughs> ดึงแม่ เออ หลายวันที่ไม่ได้ออกเดินครับ ก็พ่อควานกลับบ้านครับ กลับมาถึงฝนก็ตกครับ ก็เลยไม่ได้เดินเลย อย่างมากก็ไปอาบน้ำแล้วก็เข้าคอกคืนครับ แต่ว่าวันนี้ก็ต้องออกเดินแล้ว เพราะว่าบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมด้านหน้ากันอยู่ตรงทาซานนะครับ เนี่ย ไป เดี๋ยวมุมนี้จะได้เห็นน้องทางด้านหน้านะครับ ไปเลย เดี๋ยวเราจะตรงไป นะครับ พี่สสยังครับสสอยู่ทางนี้ นี่ทางนี้ก็จะเป็นเสกสรร เสกสรร ยังครับ เสกสรรจะเป็นการทำงานคือ ไปถ่ายรูปนะครับ <laughs> เสกสรร จะไม่ใช่งาน รับนักท่องเที่ยวครับจะไม่ใช่งานเป็นแท็กซี่ เสกสรรจะเป็นแผนกต้อนรับครับกินผลไม้แล้วก็ถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่นี่มีช้างว่างอยู่4ตำแหน่งครับแต่ว่างานมีแค่เพียง ตำแหน่งเดียว ไอ้ช้าง4เชือกแต่ว่าว่างตำแหน่งเดียวก็เลยได้ทำงานแค่เชือกเดียว เอาไปช่วยสักคนเลย <laughs>
แถวหน้าวัดก็ได้ครับ
สวัสดีบางทับทิม Channel ด้วยนะครับ ไปละ คือที่นี่มันจะมีช้างเด็กอยู่หลายเชือกนะครับแต่ว่างานมันจะมีแค่ตำแหน่งเดียว เพราะฉะนั้นเชือกที่อยู่มาก่อนก็เขาก็ได้ทำก่อน ส่วนเชือกที่มาหลังก็ รอโตก่อนนะครับ คือแผนกต้อนรับมันจะมีแค่แผนกเดียว อย่างนี้นะคุณแม่ก็เลย เชือกอื่นๆก็เลยไม่มีงาน บางเชือกก็แม่ไปทำงานลูกก็อยู่บ้านนะครับ บางเชือกก็ แม่อยู่บ้านลูกก็อยู่บ้านครับ <laughs> ไม่ได้ทำงานทั้งสอง เหมือนผู้เพราะว่าแม่ก็ต้องเลี้ยงน้อง สวัสดีคุณแม่นานาชาด้วยนะครับ ได้ออกเดินนะครับวันนี้ มาเร็ว เดินเร็วมาก แรกๆดึงแม่นะครับ แต่ว่าหลังๆมาเริ่มนิ่งแล้ว เดินเร็วนี่หว่า โอ้ อย่างว่าเดินแทบไม่ทันครับ <laughs> เร็วมากนะ มา ตีโค้งตีโค้ง วันนี้เปลี่ยนลุคใหม่ครับ เป็นหมวกคาวบอย แต่ว่า เหมือนผู้บ่าวไทยบ้านมากกว่า <laughs> วันนี้แดดค่อนข้างแรงเลย ร่มทางด้านหน้านี่ครับ สวัสดีคุณครูกาฟิลด้วยนะครับ วันนี้วันที่15นะ15พรุ่งนี้ก็จะครบรอบ4เดือนแล้วนะครับ เจ้าหนึ่ง4เดือนนะครับ ปิ่นทองก็จะเข้า3เดือน พลอยขวัญก็จะเข้า2เดือน เรียงกันเลยครับ ทั้ง4เชือก เอ้ย3เชือก ครับ แสดงก็เดินไปด้วยครับ คือที่นี่จะคลอดไล่กันเดือนชนเดือนเลยนะครับ เริ่มจากเจ้าหนึ่งปิ่นทองแล้วก็ไปพลอยขวัญ นี่ทางนี้ก็จะเป็นบ้านของปิ่นทอง บ้านพลอยขวัญอยู่ทางนี้ครับ บ้านหนึ่งอยู่ปากซอยสุดเลยครับ ไปละ นี่ต้องเดินอ้อมนะครับ ไปแล้ว ผู้อยู่นู่นครับ ผู้อยู่ซ้ายมือตรงกอไผ่ ผู้ โอ้ หน้าบ้านเรา ไปเข้าบ้าน เอ้ย ไปอาบน้ำก่อน เข้าเลยพ่อ เฮาอาบมาแล้ว นี่จะเลย ไป โอ้ ภาพเริ่มกระตุกแล้วนะครับ บัวขาวอยู่ขวานะครับ พุอยู่ซ้าย สองเชือก เครื่องร้อนแล้วครับคุณแม่ <laughs> น่าจะมาชมได้แค่เพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าภาพมันเริ่มกระตุกแล้ว นี่เครื่องร้อน คลิปหน้าครับ ขออภัยทุกท่านด้วยครับ พามาชมได้เพียงเท่านี้ครับ เครื่องโทรศัพท์ของเราร้อนแล้ว